สวัสดีครับ มีผู้ชมขอเรื่องว้าแดงเข้ามาว่าทำไมเงียบไป จริงๆมันเงียบมาตั้งแต่ต้นในส่วนการเจรจาของผู้เกี่ยวข้อง แต่ที่มันดังขึ้นมา เพราะการปั่นกระแสว้าแดงขึ้นมาพร้อมๆกับเรื่องของเกาะกูด หวังว่าจะมีคนลงถนนแต่ไม่มีจุดกระแสไม่ติด อันนี้ในส่วนของแนวคิดจากกลุ่มการเมือง ส่วนกลุ่มสื่อหรือว่าผู้ทำคอนเทนต์ลงทางออนไลน์ ก็ปั่นกระแสเรียกยอดวิวจนหลายคนสับสนว่าเป็นอย่างไรกันแน่ บางคนถึงขั้นสร้างข่าวว่าไทยขนยุทโธปกรณ์เตรียมรบกับว้าแดงแล้ว บางคนถึงขั้นว่าเจ้ายอดศึกทนดูไม่ไหว ใช้โดรนไปโจมตีว้าแดงแล้ว แน่นอนว่าไม่ใช่ความจริงสักอย่าง ความจริงอยู่ในขั้นตอนการเจรจา ไม่มีการรบกันอยู่แล้ว มันไม่ถูกใจใครหลายคน แต่ว่าความจริงมันเป็นแบบนั้น แอดมินก็วิเคราะห์ตามจริง แอดมินเล่าให้ฟังไปแล้วว่า พื้นที่พิพาทมีความซับซ้อนมาแต่ก่อนแล้ว อธิบายอย่างไรก็เข้าใจยาก ถ้าคนไม่ทำความเข้าใจ พูดความจริงก็หาว่าไปเข้าข้างว้าแดง มันต้องปั่นกระแสเชียร์ให้รบถึงจะพอใจ แอดมินจะพยายามอธิบายให้เข้าใจดีกว่านะครับ แนวโน้มที่ว้าแดงจะถอย แต่ว่าขอเวลา 3-4 เดือน มีมากกว่าการรบกัน ตอนนี้ประเด็นมันเพิ่มขึ้นมาก็คือ ไฟฟ้าสายสื่อสารที่ส่งให้กับว้าแดง ขอกับใครไปได้อย่างไร มันเหมือนไปสนับสนุนกิจกรรมของว้าแดง ซึ่งมันไม่ควรเกิดขึ้น มีการตั้งข้อสังเกตมากมาย ไม่เฉพาะว้าแดง ฝั่งกะเหรี่ยงชายแดนจังหวัดตาก ก็มีลักษณะเช่นนี้ ส่งไฟฟ้าไป ส่งสายสื่อสารไป ชายแดนลาวทางภาคอีสานก็ด้วย ชายแดนเขมรก็ด้วย มีข้อกล่าวหาว่าเอาไปใช้ในการดำเนินกิจกรรมที่เป็นภัยกับคนไทย ทั้งผลิตสิ่งเสพติด แก๊งคอลเซ็นเตอร์ สแกมเมอร์ หลอกเอาเงิน มันเกิดขึ้นมาเมื่อไหร่ ไม่ต่ำกว่า 10 ปีมาแล้ว เกิดขึ้นได้อย่างไร ต่อไฟฟ้าไป ต่อสายอินเทอร์เน็ตไป ชาวบ้านทำไม่ได้ รวมถึงการเข้าถึงข้อมูลทางการเงิน เข้าถึงข้อมูลส่วนตัว ชาวบ้านก็ทำไม่ได้ แต่ก่อนข้อมูลการเงินข้อมูลส่วนตัว มีกฎหมายคุ้มครอง ถ้าแอดมินจำไม่ผิด มีกฎหมายใหม่ที่ให้เข้าถึงข้อมูลประชากรได้ ก็มีการรั่วไหลไปให้กับแก๊งหลอกลวงเป็นช่องโหว่ เอาคืนไม่ได้แล้วนะครับ มีกฎหมายหลายอย่างที่เอื้อให้กับมิจฉาชีพทำมาหากินได้ แต่ก่อนไม่มีแบบนี้ มันเริ่มเมื่อประมาณ 10 ปีที่แล้ว มีข้อกล่าวหาว่ามีผู้มีอำนาจบางคนรู้เห็นในเรื่องนี้ ซึ่งต้องพิสูจน์กันต่อไป ขนาดเรื่องสแกมเมอร์ที่เกิดขึ้นราว 10 ปี เรายังแก้ไม่ได้ และไม่มีทางแก้ได้ นอกจากล้างข้อมูลใหม่ก็ทำได้ยากมาก เพราะว่าข้อมูลบางอย่างแก้ไม่ได้แล้ว เช่นที่อยู่เป็นต้น คนไทยต้องอยู่กับอาชญากรรมทางออนไลน์ไปตลอดกาล ตราบใดที่ไทยยังผลิตอุปกรณ์สื่อสารเองไม่ได้ และแก้กฎหมายให้กลับมาคุ้มครองข้อมูลไม่ได้ แต่ก่อนถ้าเราไปเปิดบัญชีกับธนาคาร A ก็จะมีแค่ธนาคาร A เท่านั้นที่รู้ข้อมูลของเราว่าเรามีเงินเท่าไหร่ที่อยู่อะไรเบอร์โทรศัพท์อะไรและถ้ามีเจ้าหน้าที่ของธนาคารเอาข้อมูลเราไปเปิดเผยให้กับบุคคลที่3หรือว่าเอามาประกาศมีความผิดสามารถฟ้องร้องได้แต่ว่าปัจจุบันรู้ถึงกันหมดสถาบันการเงินว่านาย A มีเงินเท่าไหร่มีบัญชีกี่ธนาคารข้อมูลทั้งหมดผ่อนอะไรบ้างประวัติดีไหมเพื่อง่ายในการปล่อยสินเชื่อแต่ว่าข้อมูลเหล่านี้บริษัทประกันก็เข้าถึงได้ก็โทรมาเสนอขายประกันบ่อยๆเฉพาะคนที่มีเงินในบัญชีหน่อยเพราะว่ามีข้อมูลอยู่แล้วส่วนคนที่มีเงินน้อยมันก็ไม่โทรมาหรอกครับ และก็มีข่าวว่ามีคนเอาข้อมูลไปขายเยอะแยะในจะพวกแอปพลิเคชันให้เล่นฟรีแล้วขอเข้าถึงข้อมูลคนส่วนมากก็อนุญาตไม่คิดอะไรสุดท้ายข้อมูลก็ไปอยู่กับพวกมิจฉาชีพหมดแอดมินสังเกตแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็จะระบาดอยู่กับประเทศไทยประเทศจีนที่มีเศรษฐกิจดีหน่อยพวกเพื่อนบ้านของเราก็ไม่มีเท่าไหร่แต่ว่ากลายเป็นฐานของแก๊งคอลเซ็นเตอร์มาสูบเงินจากคนไทยมากางมุ้งอยู่ใกล้ๆและที่เจ็บใจคือเอาไฟฟ้าเอาสายสัญญาณอินเทอร์เน็ตไปจากไทยแล้วก็มาหลอกคนไทยส่วนว้าแดงเอาไฟฟ้าเอาสายสัญญาณไปผลิตสิ่งไม่ดีแล้วเอามาขายให้กับคนไทยเห็นคนไทยเป็นอะไรมาเลเซียสิงคโปร์ไม่มีถึงจะมีแต่ก็มีน้อยเขามีมาตรการดูแลแก๊งคอลเซ็นเตอร์เข้าไม่ถึงเขารู้กันหมดแต่ว่าไทยอันนี้ต้องจริงจังไปดูแนวทางป้องกันจากสิงคโปร์ได้ในสิงคโปร์ถ้าใครถูกหลอกโอนเงินธนาคารต้องรับผิดชอบธนาคารก็หาทางป้องกันแบบเต็มที่เรียบร้อยเข้าไม่ถึงสิงคโปร์นะครับ ส่วนเราไม่มีกฎหมายแบบนี้ซึ่งยากมากในการออกกฎหมายป้องกันที่มีประสิทธิภาพเหมือนกับสิงคโปร์ง่ายๆเลยแค่ไทยตัดไฟตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ส่งออกนอกประเทศแค่นี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์กับว้าแดงก็เจ๊งแล้วแต่ว่ามันทำไม่ได้มันเป็นสิทธิ์ของบริษัทเอกชนในการค้าอีกในเขตรัฐกะเหรี่ยงมีการสร้างสถานบันเทิงคาสิโนและมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ด้วยถามว่าไปตั้งทำไมตรงนั้นต้องการลูกค้ากะเหรี่ยงหรือครับเปล่าแล้วครับต้องการลูกค้าคนไทยหรือว่าลูกค้าต่างชาติที่ข้ามไปจากฝั่งไทยขอซื้อไฟฟ้าด้วยซื้อสายสัญญาณด้วยอำนวยความสะดวกแอดมินไม่แน่ใจว่าตามกฎหมายแล้วจะตัดไฟตัดสัญญาณได้ไหมถ้าตัดได้มันก็จบลำพังไฟฟ้าจากพม่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากพม่าไม่พอมาหลอกคนไทยมันติดติดขัดขัดอินเทอร์เน็ตก็ช้ากรณีว้าแดงไฟฟ้าพม่าไม่พอส่งเข้าโรงงานของว้าแดงใช้ในบ้านเรือนก็ติดติดดับดับอยู่แล้วมาเอาไฟฟ้าจากไทยได้อย่างไรขอซื้อในนามอะไรถ้าไทยตัดกำลังการผลิตของว้าแดงจะน้อยลงไปจำนวนมากลำพังโซลาร์เซลล์ไม่พอใช้งานแทนที่จะไปใช้ซีซ่าไปใช้ F-16 ติด JDAM ตัดไฟตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตแค่นี้ว้าแดงก็ร้องจากแล้วดูถ้าไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตว้าแดงจะอยู่ได้ไหม ไม่ได้ดู YouTube ไม่ได้เข้าเว็บไม่มีแรงทำงานแน่หงุดหงิดงานไม่เดินไทยจะเจรจากับว้าแดงได้ง่ายขึ้นไม่ต้องเสียกำลังอะไรเลยลองดูก่อนก็ได้ตัดไฟตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตว้าแดงจะอยู่ได้ไหมแต่ว่าต้องร่วมมือกันไม่ขายอุปกรณ์ปั่นไฟหรือว่าอุปกรณ์อินเทอร์เน็ตดาวเทียมให้กับเพื่อนบ้านมันก็คุมยากอีกคนเห็นแก่เงินเยอะทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่เราจะแก้ปัญหาได้หรือไม่และแก้ถูกจุดไหมการใช้กำลังอาจจะไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุดแต่ว่าถึงจุดหนึ่งก็ต้องทำแต่ว่าใจร้อนบุ่มบามก็ไม่ได้แต่ไทยต้องกดดันว้าแดงไปพร้อมกับการเจรจาพูดอย่างเดียวไม่ได้นะครับ ถามว่าจะให้คนอื่นมาจัดการแทนประเทศไทยได้ไหมประเทศจีนในส่วนของรัฐบาลก็คงเข้ามาได้ไม่มากเป็นเรื่องระหว่างประเทศแก๊งจีนเทาก็หนีการปราบปรามจากรัฐบาลจีนมาแล้วมาใช้เงินอำนวยความสะดวกกฎหมายจีนมาไม่ถึงแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็ใช้ฐานในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โทรไปหลอกชาวจีนเสียหายเยอะเช่นกันรัฐบาลจีนก็พยายามปราบปรามจับได้โดนโทษหนักแต่ว่าที่รอดมาได้ก็เพราะจ่ายเงินให้กับประเทศปลายทางใช้กฎหมายคุ้มครองถามว่าประเทศจีนจะใช้กำลังเข้าปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในพม่าในเขมรได้ไหมมันก็ทำไม่ได้ดีที่สุดก็แค่แจ้งให้กับพม่ากับเขมรจัดการถ้าพม่าเขมรไม่จัดการจีนก็ทำอะไรไม่ได้ได้แค่ขึ้นบัญชีดำห้ามกลับประเทศจีนเท่านั้น ส่วนประเทศสหรัฐอเมริกาไม่เกี่ยวไม่ใช่ผู้เสียหายจะมาปราบทำไมไม่ใช่เรื่องเอาความจริงตั้งแต่สหรัฐจะส่งรบพิเศษมาช่วยกะเหรี่ยงแล้วมันทำแบบนั้นไม่ได้เป็นเพราะกฎหมายระหว่างประเทศการจะเอากำลังเอาอาวุธเข้ามาปฏิบัติการประเทศใดประเทศหนึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายมีกฎหมายอยู่พูดเอามันได้แต่ว่าพูดเอาจริงไม่ได้อย่างประเทศไทยผู้เสียหายโดยตรงจะเอากำลังเข้าไปโจมตีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ฝั่งกะเหรี่ยงก็ทำไม่ได้ไปฝั่งเขมรก็ทำไม่ได้เป็นเรื่องระหว่างประเทศอีกถ้าไทยเอาจริงปราบได้อยู่แล้วถามว่าที่มันปราบไม่ได้เพราะอะไรเป็นเพราะผลประโยชน์ซึ่งดินแดนแถวนี้มันเป็นดินแดนสนธยามันซับซ้อนมาตั้งแต่โบราณแล้วรัฐมนตรีกลาโหมคนใหม่ของสหรัฐไม่รู้จักอาเซียนว่าคืออะไรคนไทยบางคนไปเครียดไปเป็นเรื่องใหญ่ว่ารัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐไม่รู้จักอาเซียนไม่สมควรเป็นรัฐมนตรีกลาโหมต้องถามตัวเองว่าคุณคนไทยรู้จักอาเซียนดีแค่ไหนบ้านตัวเองรู้จักดีแค่ไหนนะครับ